สวัสดีค่ะ กลับมาเจอกันอีกแล้วนะคะ คลิปนี้ก็จะมาแกะกล่องนะ Unboxxing ให้ดูนะคะ ไม่ได้แกะให้ดูนานแล้วก็เป็นกล่องพัสดุ คือร่วมสนุกกับเขาประมาณนั้นก็ได้แบบว่า เหมือนกับ ได้รางวัลแหละเนาะเดี๋ยวมาดูไปพร้อมๆกันนะ เราอยากเปิดให้ดูเร็วๆ เพราะว่าอยากรู้ว่าข้างในมันเป็นอะไร <laughs> โอเค เปิดออกมาแล้ว ก็จะเป็น ไม่มีแล้วนะ ข้างในก็คือกล่องนี้ไม่มีแล้ว นะคะ แล้วก็อะไรเนี่ย แล้วก็มันก็จะเป็นอันนี้ <laughs> มันน่าจะเป็นกระเป๋าเนาะ กระเป๋าแบบว่าพลาสติกนะ ก็เดี๋ยวเปิดดูไปพร้อมๆกัน เนี่ยค่ะ <laughs> ห่อมาหลายชั้นกันกระแทก <laughs> โอเค มันก็จะเป็นอย่างนี้ น่ารักดี นะ น่ารักอ่ะ <laughs> เป็นกระเป๋าใส่ น่าจะเป็นกระเป๋าแบบกระเป๋าคัดหรืออะไรสักอย่างนะคะ เนาะ น่ารักอ่ะ พลาสติก แล้วก็เปิดยังไง ข้างในก็คงจะเป็นแบบเครื่องสำอางอะเนาะ มันก็จะมีตรงปุ่มตรงนี้ใช่ไหม เราไม่แน่ใจว่าเปิดยังไง เพราะว่าเปิดไม่เป็น โอเค โอ้ ก็คือมันจะเปิดอย่างเงี้ยค่ะ เปิดออกมาอย่างงี้ ปึ๊บ อ่ะ ก็มาดูเลย กระเป๋าน่ารักเชียว ใส่ ก็คงจะใส่ตังค์แล้วก็ใส่ โทรศัพท์ได้เนาะ เดี๋ยวมาดูว่าข้างในเป็นเครื่องสำอางอะไรนะคะ มีเครื่องสำอางชิ้นหนึ่ง มีกระเป๋าแล้วก็ eyeshadow palette นะ แล้วก็ อันนี้ก็ อ่ะ อันนี้ก็จะเป็นเหมือนกับเป็นสาย <laughs> กระเป๋าอ่ะ <laughs> น่ารักอ่ะ กระเป๋าน่ารัก ฟุ้งฟิ้งมาก ส่วนอันนี้ก็จะเป็นมีอันเดียวก็คือเป็น ตลับ eyeshadow นะคะ ของ NYX เนาะ ของ nyx นี่แหละ น่าจะเป็นโทนสีแบบสีที่เราแบบ โทนสีแปลกๆอะเนาะ สีประมาณเนี้ย สีแบบ นูดๆอะ สีนี้สวยดี เอาไว้ทำสโมกกี้สีเนี้ย สวย แล้วก็ให้ดูอีกสีหนึ่งละกัน สีทอง มันจะเป็นเนื้อแบบกำมะหยี่นิดๆนะเราว่านะ แล้วก็เดี๋ยวให้ดูอีกสีหนึ่งสีขาว <laughs> โอเค เป็นเดี๋ยวอ่านให้ฟังก่อน NYX Dream Catcher Palette เดี๋ยววันหลังมาแต่งให้ดู ประมาณนี้ละกัน เจอกันใหม่คราวหน้าค่ะ